สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กันในช่อง Bananaanddino วันนี้มาอยู่กับเจ้าเจนะครับ วันนี้ก็ วันนี้คือวันที่ผมมาที่ด่าน Hotel Elephant นี่คือครั้งแรกของผมที่มาโรงเรียน เฮ้ยคุณผู้หญิงทำอะไรเฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ยอยู่ตรงนั้นมันแย่นะ บอกให้ เฮ้ยจะเอาเหรอเอาเหรอปกตับเลย โอ้ย เอ้ย ไปดิเข้าไปใน hotel ดีกว่า เฮ้ยพ่อหนุ่มมีอะไรไหมต้องการอะไร คุณคุณต้องการอะไรครับฉันไม่ต้องการอะไรแค่แกอะเอาส่งตังมาซะทำตัวเป็นโจรไปได้เดี๋ยวคนตำรวจก็จัดออกโอ้ โอ้มารีวิวกันเลย ฉันรับฉันให้มอบหมายนายนายมีช่องไหมมีมีครับ อืมงั้นมีผู้ติดตามเท่าไหร่สิบสามครับโอ้ยน้อยจังเลยเดี๋ยวฉันจะทำให้ช่องนายดังโอ้ยขอบคุณมากครับผมขอนับถือคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมจะไม่ฆ่าคุณเลยนะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับโอเค นายไปสำรวจทุกอย่างและโปรโมทดีให้ฉันขอบคุณมากครับ ไปกัน โอ้โหฉันได้คำแนะนำมาหมดแล้วโอ้มีลิฟต์แล้วด้วยนี่มันลิฟต์นะครับแล้วโอ้ย โอ้โหนายตกลงมาขึ้นอะไรของนายอยู่เนี่ยตรงนี้จะมีลิฟต์นะคะท่านผู้ชมนั่นนะครับแล้วก็จะมีชั้นเล่นเกมเป็นชั้น วี ไอ พี เลยล่ะครับท่านผู้ชม มีคนนี้แล้วก็มีตู้สุ่มเกมนะครับไม่รู้ว่าจะได้เพื่ออะไรแต่ว่าใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้ Hotel Elephant นะครับ เดี๋ยวมาดูกันโอ้มีเปียโนเล่นเฮ้ยว่าไงพ่อหนุ่ม รู้ไหมมีปัญหากับเราป่ะแขนขาอย่างเงี้ย รู้สึกมีปัญหากับเราอ่ะเฮ้ยมาหาเตะหัวก็ให้เลยเตะหัวเตะขาทุกผู้ชมคงจะนั่งนึกภาพออกใช่ไหม โอ้ลิฟต์มาถึงสักทีโอ้ย งั้นท่านผู้ชมนะพวกนี้ก็จะเป็นหน้านะครับโอเคมาที่ชั้นชั้นที่ชั้นหกแล้วนะครับโอ้บ่อช็อกโกแลตนี่มันบ่อคินเดอร์นี่นะโอ้อบอุ่นมากเลยถ้าเจ้าฉลามรู้นะว่าฉันมาฉันมาที่นี่มันต้องมาตามแน่ๆมีบ่อน้ำให้เล่นเฮ้ยฉันไม่ยอมเด็ดขาด โอ้มาดูส่วนตรงนี้มีลูกบอลให้เล่นด้วยนี่มันสวรรค์ของฉลามใช่ไหมเนี่ยดูสิ ลูกบอลป่องแปงอยู่ได้ด้วย ลูกบอลป่องแปงไปมาโอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวต้องรีบทำคลิปให้เสร็จที่เร็วที่สุดแล้วโอ้โหป่องคลิปนี้โอ้โหโอ้โหลูกบอลแบบมันปิงอ๋อตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับมันเปลี่ยนได้จริงๆนะครับท่านผู้ชม โอ้มีออกกำลังกายด้วยอย่าอย่าอย่าโอ้เกือบเอาออกไปแล้ว ปั่นจักรยานให้มันทะลุทะลวงลงไส้เลยมาเดี๋ยวผมจะกลายเป็นโกคูให้ดูเออ นั่งดินั่งดิโอ้นั่งไม่นั่งไม่ได้อุดาอุดาอุดา โอ้ขับสู่ความเร็วมิตรภาพอย่าพุ่งสู่กาแล็กซี่อย่าทำไมไปไม่ได้เลยโอ้ยนึกว่าจะพุ่งสู่นอกโลกโอ้ยไม่ได้เลย เออบอกออนเซ็นอะไรอ่ะเอ้ยคุณผู้หญิงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยรู้ไหมคุณเกือบทำลิฟต์ทับผมแล้วนะถ้าคุณทำลิฟต์รับผมผมจะไม่จ้างคุณจ้างอะไร ไม่รู้อ่ะเออไม่มีประโยชน์ เอ้ยเปิดดิโอเคเปิดดีโอ้ดีนะเนี่ยอากาศสวยดีจะจะฆ่าตัวตาย ไว้เพื่อนนายเห็นฉันไหม เออนายพูดอะไรล่ะฉันฉันชอบเพื่อน ภูภู โอเค ลองไปดูฝั่งข้างล่างกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมครับมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้คือวินาทีที่ให้ไปรับรับตังค์นะครับแค่กดคลิกนะครับถ้ามันเขียนว่า you you get to สี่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 ล้านบาทนะครับก็สี่ล้านบาทเลยเหรอสี่ร้อย ก็กดได้เลยนะครับกดคลิกไปเลยมันมีบอกให้คลิกเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่มันเจ็ตสกีนี่นะราคาพันสองร้อย พันสองร้อยพันสองร้อยสามพันห้าร้อยโอ้ยแพงสองพัน หนึ่งห้าร้อยสองพันโอ้มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมผมคิดว่าอันนี้ work กว่าสองพันห้าร้อย เจ็ตสกีพอไหมอ่ะ อ๋อพอพอพอครับท่านผู้ชมโอ้มาเล่นกันเลย นึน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 จะขับพุ่งทะลวงโอ๊ยมันท่านผู้ชมครับสังเกตมันจะมีตรงนั้นใช่ไหมครับไปกัน let's go โอ้ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นนี่นี่นี่ต้องใช้เจ็ตต้องเสียตังค์เจ็ตสกี นี่นี่นี่มีอะไรบ้างเนี่ย เวลาออกนะครับเจ็ตสกีก็จะไม่หายก็จะอยู่งั้นไปนะครับแต่ระวังตก map แล้วไม่เหลือเจ็ตสกีนะครับท่านผู้ชมโอเคที่นี่จะเป็นแต่งตัวเออมีบิกินี่ด้วย มีร้านค้าจ่ายตัง ตารางเห็นโบ๊ทของเราด้วยและเพื่อนที่อยู่ข้างในเนี่ยดูซิมันทำอะไรได้บ้าง โอ้ข้างในนี้อย่าเถอะครับท่านผู้ชมโอเคดีนะไม่ได้ทำไปกันไปกันต่อครับ โอเคในนี้ก็จะเป็นอาคารหลังโทรมหลังหนึ่งที่ใหญ่ไม่เท่าที่นี่เลยนะครับ รู้ไหมครับในด่านในในด่านนี้ในด่านนี้นะครับถูกพัฒนาแล้วก็ คือท่านผู้ชมนะครับตอนนี้อ่ะใน Hotel Elephant มีอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ Hotel Elephant ผู้สร้างไม่รู้ว่าผู้สร้างคนเดียวกันหรือเปล่าอาจจะพูดได้ผู้สร้างคนเดียวกันได้มันมีแบบ remastered ด้วยนะครับคือแบบมันสวยมากมันแปลกใหม่คือแบบมันเยอะกว่าภาพนี้นะครับเพราะผมมารีวิวตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวไอ้ remastered ให้ดูนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวตรงนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ผมจะสัญญาว่าจะรีวิวเราจะทำเอ้ยไอ้นั่นคนละเรื่อง เอามาไงเพื่อนมันตกมาตรงนี้ได้ยังไงอ่ะเอ้ยจะจะผลักนายตกน้ำโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองตกน้ำฆ่าตัวตายดูว่ามันเป็นยังไงว้าวอ่ะมันเป็นยังไงนะตาย อ่ะแล้วมันอ่ะจะจะฆ่าตัวตายอีกครั้ง โอ้อัปเดตใหม่เพราะปกตินะครับเวลาที่ผมฆ่าตัวตายลงน้ำนะครับผมอ่ะจะตายเลยแต่นี่มันกลับเข้ามาในมีที่ตรงนี้ไหนจะลองจะลองตายแบบนี้บ้างย่าจะลองตายย่ามันจะไปโผล่ที่ไหน โอ้มันโผล่ตรงนี้อยู่เลยเพราะก็แสดงว่าตรงนี้คือจุดเกิดนะครับไม่มีตรงนี้เป็นกระเบื้องเป็นจุดกระเบื้องจุดเกิดนะครับ คือไม่ค่อยจะมีคนเข้ามาสักเท่าไหร่แต่เพราะเป็นจุดเกิดนะครับเวลาเรา คือแบบเวลาที่พวกเราตกน้ำแบบเผลอฟาดเราก็จะตกมาที่เรือกระเบื้องอย่างไอ้คนนั้นนะครับเมื่อกี้มันตกน้ำแน่ๆเลยเอ้ยนายเพื่อนตกน้ำมากเหรอเพื่อนใช่ฉันพยายามจะฆ่าตัวตายเนี่ยครับเห็นไหม click to get สี่ร้อย cash เนี่ยครับเห็นไหมครับมันบอกว่าสี่ร้อยบาทหรือไม่ก็สี่ล้านบาทโอ้ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่กดไปนี่ไงก็จะได้ก็จะเหลือวินะครับนี่ ความดีของเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตอนนี้มีโอ้ฟอง เค เอส เฮ้ยเดี๋ยวไปต้อนรับคุณฟองก่อนดีกว่า องฟอง มายัง โอ้ยเดี๋ยวทักทายกันหน่อยบ้างโอ้เพื่อนรักที่เพื่อนสนิทเลยนะหวัดดีหวัดดีฉันก็เรียนหวัดดี หวัดดีหวัดดีรู้ไหมเพื่อนวันนี้เราเรียนออนไลน์ด้วยกันเลย เอเอ เอเอ เดี๋ยวก่อนเปิดนะรู้ไหมฉันเจอนายตอนเรียนออนไลน์ด้วย ฉันเห็นนายในฉันเห็นนายตอนเรียนออนไลน์ด้วย เออ เนี่ย เออออนไลน์ <laughs> เรียนออนไลน์ท่านผู้ชมก็เคยจะคงจะเป็นใช่ไหมครับท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมคงจะเป็นนะครับเนี่ยเรียนออนไลน์เพราะไอ้โควิดอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ไม่ไม่แล้วก็ไม่อยากเรียนโรงเรียนแบบไปเจอหน้าแบบนั้นกันหรอกเออใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเอ้ยเพื่อนเล่นพี่เรียนอะไรบ้าบอ ตกลงไปเล่นพี่เรียนโอ้ยรีบรับรีบรับรีบรับ <laughs> มันพุ่งเร็วจังเลยเฮ้ยมันไปไปยังไงอะผู้หญิงโอ้ยกลับลงมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยหลังๆมานี่ตลกเลยมาลงมาลงมา จะกดลิฟต์อันนี้ กดปุ่มสีดำคือการเรียกลิฟต์นะครับอันนี้เออลงมาลงมา ไปค้างเลยชั้นสองเออได้ มา พวกนั้นพุ่งไปชั้นหกแน่ๆเลย ว่าไง ไหนดูสิพวกนั้นพุ่งไปห้องหกไปชั้นหกจริงๆไหม โอ้ยพุ่งไปห้องหกยังไงไงเนี่ยโอ้ยไปไหนของมันแล้วเนี่ย หรือมันจะขับเจ็ตสกีเล่นของเรา ไม่น่ามั้ง กันโอเคท่าน ย่า เดี๋ยวดูซิอองฟองยังอยู่ใน map หรือเปล่าครับท่านผู้ชม หนึ่ง เอฟ เอฟ เจ นูบครีมศูนย์เก้าเจ็ด เอฟ เอฟ เจ ดี จี เอฟ ตัวผมนี่แหละไปไปไปอ้ออองฟองออกจาก map แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นอองฟองกับอองฟองต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รู้ไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกอันนึงนะครับ อันนี้มันสามารถมีอันนี้ได้นะครับ นี่ มันสามารถล็อกห้องได้ด้วย แค่คุณใช้สกีนะครับสกีเอออันนั้นใช้นะครับ และห้องคุณเห็นห้องแปดใช่ไหมครับ ห้องแปดเป็นห้อง วี ไอ พี คุณสามารถจับจองได้ เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bananaanddino ด้วยโอ้ยมัน room key อะไรเนี่ย นี่ครับใช้ใช้อันนี้แล้วก็ปลดล็อกช่องห้องเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bananaanddino ด้วยวู้